สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับ วันนี้เป็นเรื่องรวมความซวยของ Comander Dante เรามักจะเห็นกันตลอดนะครับว่ามีมีมของ Dante แบบอยากจะตายแล้วอะปล่อยผมตายนะครับ ท่านแซงกวิเนียจะชุบผมขึ้นมาเลยผมไม่ไหวแล้วปล่อยผมตายทีเถอะ คือผมทำงานมาเยอะแล้วนะ สู้มาหลายศึกมากรับใช้หนักโคตรๆแล้ว ขอไปอยู่กับท่านได้ไหม ปรากฏไม่ได้ผมโดนชุบตลอดเวลา เอ้า แล้วตกลง Dante ซวยอะไรนักหนาที่คือสิ่งผมคาใจมาก เฮ้ยมันซวยอะไรนักหนาวะทำไมคนแซวตลอด วันนี้ครับ เราจะรวมความซวยของ Commander Dante ให้ฟังกัน อันดับแรกเลยต้องบอกว่า ตอนแรกๆก็ไม่ได้ซวยหรอกนะ คือตอนเป็น Space Marine ใหม่ๆเนี่ย ก็ เป็น Lieutenant ธรรมดาปกติ แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เรียกว่า Carius Insurrection ครับผมเป็นสงครามที่ ตีกับพวก Chaos Space Marine ด้วย แล้วคือตอนนั้น Blood Angel เนี่ย โดนน่วมมากครับ น่วมระดับที่ว่า เหลือ1 ใน 10จากทั้งหมดคือตายเรียบ กองกำลัง company ที่ 8 ของ Dante เองเนี่ย ก็ กัปตันตายจ่าตาย ทุกคนตายหมดเหลือ Dante คนเดียวครับผม คือ ไม่ทันได้มีตำแหน่งใหญ่โตอะไรเลยอะเริ่มมาปุ๊บ พี่น้องเละหมดแล้ว นี่คือครั้งที่1อ้าว ในเมื่อมันเหลือแค่คนเดียวคือ Dante ก็เลยได้รับการแต่งตั้งเป็น Chapter Master ตรงนั้นเลย เพราะไม่มีเหลือใครแล้ว คือต้องซวยขนาดไหนอะทั้ง Chapter เหลือคนเดียวอะแล้วพอเหลือคนเดียวปุ๊บก็ต้องเป็น Chapter Master แทนครับ นี่คือครั้งที่1นะฮะ ตอนงาน สงครามที่เรียกว่า Carius Insurrection ครั้งที่2ครับ อันตามามี Tyranid บุกมาครับ Blood Angel ก็ต้องไปช่วย การไปช่วยเนี่ยไม่ใช่ว่าช่วยสบายนะครับ Tyranid แม่งโคตรเยอะเลย พอไปช่วยเสร็จปุ๊บ โดนหนักครับผม โดนระดับที่ว่าไป3 company เหลือไม่กี่คน คือใน วิกิไม่ได้บอกว่าเหลือกี่คนแต่แบบ เหลือน้อยมากอะ company นึงมัน1,000 คนถูกป่ะ เหลือแบบ ไม่ถึง1 ใน 10อะคือ2รอบเนี้ย Dante รอดหมด แต่ทุกรอบเนี่ย เหลือกระจ้อยเดียว เป็นเราเราคงไม่ไหวนะแม่งสติน่าจะแตกแล้วแบบ เฮ้ยทำไม ลุยกี่ทีกี่ทีก็น่วมตลอดวะ นี่2รอบแล้ว รอบที่3ครับ The Assault on Baal รอบนี้เนี่ยคือ พวก Blood Angel นะครับ อยู่บน ดวงจันทร์บ้างทำภารกิจอยู่บนวงโคจรบ้างอ๋อครับ เอา Space Hulk บุกลงมาครับผมที่ดาว Baal Blood Angel เลย ซึ่งตอนนั้นเนี่ย Dante บอกอาชิเป๋งอยู่ๆกูก็โดนบุกดาวเหรอวะ Dreadnought คอยป้องกันดาวไว้ให้ สู้กับ Ork ขาดใจนะครับ ป้องกันไม่ได้จนกระทั่ง Dante ลงมาช่วยทัน แต่ก็ Baal ยับครับผม ดาวแม่ของ Blood Angel ยับอีกแล้วครับ นี่คือรอบที่3 รอบที่ 4 ครับ ไปทำสงครามที่อื่นบ้างพอแล้วไม่อยู่แล้วไอ้ดาวพวกกูเนี่ย ตั้งแต่ตอน Carius Insurrection ที่ น่วมทีที่ 1 แล้ว มารอบที่ 3 ก็คือโดน Ork บุกคราวนี้ไปตีกับ Ork บ้างครับผมไปที่ Armageddon ครับ ตอนทำสงคราม Second War of Armageddon ก็ดีนี่ ไปก็ตั้งหลาย chapter มีทั้งตัวของฝั่ง Ultramarine Salamander Dante เอ้ย ก็โอเคไปตั้งหลายคน ปรากฏครับศึกนี้ Dante ต้องเจอกับ Ghazghkull คือ Ghazghkull เนี่ยเป็น Warboss ที่ โหดที่สุดของ Ork ในยุค 40K นะครับ คือมันเก่งระดับ Primarch นะครับ แล้ว Dante กับกัปตันของซาลามันเดอร์สองคนครับ ช่วยกันสู้ Ghazghkull รอดมาได้ แต่น่วมครับผม รอบ 4 ก็น่วมอีกแล้ว นี่คือในยุคพันปีของแกนะ รอบที่ 5 ครับ Gehenna Campaign อันนี้คือ Blood Angel เจอกับ Necron ครับ โอ้โห สู้กันยับเลย ศึกนี้ซวยอีกแล้วเพราะว่า Silent King มาเองครับ ซึ่ง Silent King เนี่ย เขาใช้พลังกับเวลาได้ บิดเบือนมิติเวลาย้อนเวลาอะไรพวกนี้แหละ Dante ก็แบบต้องวางแผนแบบดักทางเลยแบบ อย่าให้ โดนจับทางหรืออ่านอนาคตได้ต้องพยายามสู้แบบคำนวณล่วงหน้าไม่ให้แบบ โดนพลังของเวลาเนี่ยมาแก้ไข เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ครับผม สู้โคตรยาก แต่ว่า สู้ๆกันอยู่นั้น Tyranid บุกครับผม <laughs> คุณคิดสภาพตีกับ Necron ก็ว่ายากแล้ว Tyranid บุกมา น่าจะสิ้นชื่อแล้วมั้ง Blood Angel ครั้งนี้เนี่ย ยังครับผม Necron บอกว่าเดี๋ยว มึงสงบศึกกันก่อน ตี Tyranid ก่อนได้ไหม คือถ้าเกิดว่า Tyranid มันเก็บ Blood Angel เสร็จปุ๊บ มันก็เก็บ Necron ต่อครับผม ดังนั้นเนี่ยศัตรูของศัตรูคือมิตรครับ เราก็เลยร่วมมือกันเพื่อสู้กับ Tyranid ที่ Gehenna Campaign ครับผม แต่ก็นั่นแหละ มันก็ไม่ใช่เรื่องสนุกคือแบบ เฮ้ยไปสู้กับ Tyranid อยู่อะ Necron แม่งเป็นฝูงอยู่ข้างหลังอะมันจะยิงกูเปล่าวะ ก็เครียดอยู่แต่ก็เห็นว่าในครั้งนี้เนี่ย Silent King ทำการบอกกับ Dante ว่าเขาเคยคุยกับ Sanguinius ด้วย Dante ก็ไม่เชื่อ แต่ก็ด้วยความที่ทำอะไรสักอย่างของ Silent King นี่แหละเดี๋ยวไปอ่านมาเล่าให้ฟัง Dante ก็เลยเชื่อใจผมก็เลยร่วมมือกันปราบ Tyranid ลงไปได้ ฟังดู happy น่าจะจบแล้วใช่ไหมความสวยของ Dante ยังไม่จบครับผม จากนั้นก็มีสงครามครับ กับ Tyranid อีกครั้งชื่อว่า Shield of Baal ครับผมอันนี้เนี่ย Leviathan Hive Fleet ครับบุกมาที่ดาวบาวเลย Blood Angel ก็ซวยครับผมโดนหนักเพราะว่า Leviathan มัน adapt เก่งมันปรับตัวเก่งมันสามารถตามภารกิจของ Dante ได้ทันครับ ก็สู้ยากครับ แต่ก็สามารถเอาชีวิตรอดมาได้ในครั้งนี้ อ่วมอีกแล้ว ถัดมาความซวยครั้งต่อไปครับผม Scion of Sanguinius Conclave ครับ อันนี้เป็นความซวยที่แย่หน่อยคือ ตอนนั้นเนี่ย Fabius Bile ครับ ไอ Gene Father อะที่มันโคลนนิ่งตัวของ Primaris ได้เป็นคนทำโคลนฟูกิมเนี่ย บุกมาที่บาร์ครับผม มากับ Chaos Space Marine ก็สามารถทำกลยุทธ์สักอย่างจนสามารถขโมยเลือดของ Sanguinius ไปได้ เลือดของ Primarch Blood Angel นะครับ ไม่รู้ไปทำอะไรต่อ แต่นั่นคือล้าวเลยนะ เป็น Chapter Master อยู่แล้วโดนขโมยเลือดที่เป็น relic หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ chapter ไปได้เนี่ย เป็นสิ่งที่ Dante ค่อนข้างจะแบบเสียรู้มากในครั้งนั้น จบยัง ยัง มีอีก นอกจากครั้งนั้นครับก็มีอีกครั้งนึงคือ Devastation of Baal ครับผม ครั้งนี้เนี่ย ก็เป็น Blood Angel ครับ ต้องตีกับ Tyranid อีกแล้ว Leviathan ศัตรูคู่กัดตามรูปเลยครับ แต่ครั้งนี้ Blood Angel น่าจะสิ้นชื่อ อยู่ไม่ได้ สู้ไม่ไหว ปรากฏว่า อยู่ๆครับประตูวาร์ปก็เปิดครับ แล้วก็ Demon of Khorne นะผม โดยเฉพาะไอตัวพวก Bloodthirster Ka'Bandha เนี่ย มาช่วยเฉยครับผม มาช่วย save Blood Angel ไว้ คือประตูวาร์ปเปิดปุ๊บกลืนกิน Tyranid ไป ทั้งที่ตอนแรกเนี่ย Blood Angel จะสิ้นชื่อนะ Tyranid ของ Leviathan โดนประตูวาร์ปกลืนกิน แล้วพวก Khorne Demon เนี่ยมาช่วยไว้ งง อันนี้งงว่าทำไมมาช่วยไว้เหมือนกัน แต่ก็คือเป็นความโชคดีของ Dante ตอนก็เลยไม่สิ้นชื่อของตัว chapter ตัวเองไม่ได้เสียไปจนหมด ก็ฟื้นกำลังกลับมาได้ในอนาคต ฟังแล้วก็เศร้านะทำไมพี่ซวยขนาดนี้วะ เป็นผมก็แบบเซกุเนียสรับกูไปเถอะ น่าจบแล้วล่ะ ความซวยของ Dante ยังไม่จบครับผม Ark of Omen ครับ Dante ครับ ต้องปะทะกับอันกรอน โอ้โห ชีวิตพี่นี่ไม่เจอแต่อะไรวะ Tyranid ก็เจอ Silent King ก็งัดมาแล้ว Ghazghkull ก็ตีมาแล้ว นี่เจออันกรอนอีก คือพี่เนี่ยวัดแต่ละตัวนี่คือ top tier ของ Warhammer 40K นะ ก็วัดกันครับ แน่นอนไม่รอด โดนสับจะตายแล้ว โอ้โห ในที่สุด ความซวยทั้งหมดของเราก็จะจบลงแล้ว การรับใช้อันยาวนานของข้ากำลังจะจบสิ้นลงแล้ว Dante กำลังพร้อมจะพลีชีพไปกับอันกรครับ รอดไหม รอด ไลออนโผล่มาช่วย Dante บอกหนานี้ ปล่อยกูตายได้แล้วโว้ย ไลออนมาช่วยไหมครับ ปราบอันกรลงได้แล้ว Dante ก็ยังคงรอดชีวิตต่อไป แล้วก็ยังคงเป็นเต้ที่ต้องทำหน้าที่รับใช้อิมพีเรียมต่อในอนาคตนับจากนี้ครับ ซึ่งต้องบอกว่า Dante นี่งานหนักนะครับ เพราะว่าฝั่งที่ Dante อยู่เนี่ย ในจักรวาลมันจะแบ่งเป็น Imperium Sanctus กับ Imperium Nihilus นะครับ ก็คือฝั่งที่มี Terra ไม่มี Terra Blood Angel ครับ อยู่ฝั่ง Nihilus หรือฝั่งที่ไม่มี Terra ครับผม ซวย ซวยซ้ำซวยซ้อนซวยทุกอย่าง นั่นแหละครับ ความซวยทั้งหมดของ Commander Dante ที่ผมจำได้นะฮะ ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าใครจำวีรกรรมเด็ดๆของ Dante หรือแบบเรื่องความซวย Dante หรืออยากเล่าเรื่อง Dante ขอเชิญคอมเมนต์ด้านล่างครับ เดี๋ยวจะรออ่านเหมือนกัน คือ ทำไมอ่าน Warhammer 40K เนี่ย รู้สึกเหมือนรวมวีรกรรมความซวยของ Dante ยาวๆมาเลยฮะ เอาจริงๆนะกาลิมาเนี่ยบทเด่นก็จริงแต่ผมว่าเด่นสู้ Dante ไม่ได้ ซวยซวยคนอะไรวะ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า brother